นองมา
บ่แม่นป้าแต่กูบ่ได้เอิ้นแนวนั้น
เอ้า ผักตบ
ผักอะไรที่มันอยู่ในเฮือนนะมันคล้ายๆกับผักกาดจองนะต้นน้อยๆนะ
เออ
ที่เขากินกับแกงมาใหม่น่ะนะ
เออผักตบ
อืม มันบ่แม่น
ผักตบผักตบ
ข่อยสิได้ เออมันคล้ายๆผักกาดจองนะแต่มันบ่แม่นผักกาดจอง
ขนองมา
เขาว่าเขาเอิ้นผักขนมเคี่ยวมาให้นะ
ผักขนองมาขนองมาขนองมา
เคี่ยวมาเคี่ยวมาหา อืม
หนองมาได้สองถุงได้สามถุงโอเคเลย
ฮะ ป๊าดโธ่เรียกก็คือเขาสิบ่เจ้าดีติล่ะ อืม
ดีจังได้บ่ได้สูบมา
โอ้อ้าวเอาใส่ไว้นะ เขาสิว่าเจ้าดีติล่ะจะสิมาเฮ็ดเบิ่งคืนนี่นะบ่พี่บอก หือ หัวโอ้ยเนาะ พอดียุงมันสิหามจะไปกิน
เออ เออยากอิหยัง
มันเปิดพัดลมบ่ได้เขาฮ้อนสิตายเขายังเปิดพัดลมบ่ได้
เลี้ยงในหมุงมันยากอิหยังสิกินได้จั่งใด
มันปลิวเข้าใจบ่ถ้าเปิดพัดลม
อืม
อยู่นี่ยังเย็นนะ แม่น้องเขียวเราเดียงมันฮ้อนฮ้อน
เนาะอยู่นี่มันยังลมผ่านเดี๋ยวนี้ผ่านได้ลมผ่านได้อยู่หันมันอ้าวเลยเดะ
อ้าวแล้วก็สังกะสีนำข้างบน
เออหันมันเอาโอ้ยขนาดมานั่งซื่อๆยังร้อน
ฮ้อนแบบฮ้อนเลยเออปานโล
เราทนเอา เราทนเอาเจ้าบ่ได้บ่ได้ยามคนไปมาให้ควายสิออกลูกปึ๊บไปเรียบร้อย
จม จมหนักกว่าผู้เฒ่าอีกอะควายสิออกลูกเพิ่นเคยเห็นติบ่
น่ะมันย่างร้อนเนาะ
โอ้ยควายสิออกลูกคนไปแนมมันบ่ได้ออกเดะล่ะ มันเขิน นั่งแล้วก็เจ็บ เจ็บหลัง
อืม นั่งแล้วปวดหลังตายห่านอนแล้วพักผ่อนไก่ยา นอนแม่งเบิดมื้อเบิดวัน <chuckles> นอนเฮ็ดหยัง <chuckles>
จักหน่อยข้อยสิบอกว่าจะเว้าหยังให้ข้อย
เว้าอิหยัง
อืม
เขาบ่ได้ว่าแม่เขาว่า
อย่าว่าคือได้ยิน
เออได้ยินก็ได้ยิน
คนอยู่นะคะ
แหม
แม่นซะนะ
ใช้ง่ายกว่าเก่าแม่นบ่
ง่ายสบายเลย บ่ไปเกาะนำเดะล่ะ
ไปหาเล่นน้ำนครนายกเป็นหยังวะเฮ้ย
มื้อน่ะ
ฮ้วยมื้อใดว่างก็ไปมื้อนี้ว่างก็ไปไปหาเล่นแล้วก็กลับตอนเย็นๆเออไปดอกเลี้ยงผาวนบ่ทันได้พอจักตัง <chuckles>
ต้องเบิ่งคันสิไปน่ะต้องเบิ่งอันนั้นเข้าใจบ่
อืม
เบิ่งตาตารางมันเปิดบ่ซั้นมันน้ำมันสิแห้ง
หาเล่น เออแม่ เออแม่นเด้อเนาะถ้ามันบ่เปิดน้ำมันก็บ่มีน้ำให้เราเล่นเนาะ
แถว สวน สวนลุงเด็กก็ยังน้ำนครนายกมาก
เออก็น้ำข้างบนนั่นแหละเบิด
ถ้าไปมื้อเขาบ่
น่าสิเปิดวันเสาร์วันอาทิตย์นั่นล่ะ
เปิดวัน ศุกร์เสาร์อาทิตย์บ่รู้ว่ะต้องเบิ่งในตาตารางนะ มันมีตาตาราง มันกาไหลเลยเลยทางเดียวนี่โอ้ไปซื้อมากะเลย คือใส่มันเพียงมันก็ไหลเลย
เออ เอ้ารู้จักว่าใช้ง่ายปานนี้ก็คือบ่บอก
อย่ามาคือ
เออ
บอก ไปซื้อแนวอันนี้ให้แหน่ อืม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  อืมอืมโทรไป ขนาดมื้อนี้ยังสิบ่ไปเปลี่ยนให้ดอก
โอ้เสียงไก่ตีขัน ไก่ตีหม้อ
มีแต่ไก่ตกนั่นนะ
ไก่ตีหม้อ
เรายังเลี้ยงอยู่บ่เนี่ย อีพ่อเรายังเลี้ยงไก่เราอยู่บ่